เริ่มจากข้าวนะคะ ดูตามได้ข้าวถ้วยเดียว 5 บาท แล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะ 5ปูดอง 170กระเพาะปลา170หอยนางรม150เป็ดรวม105ปลากระพง330
กับ ผมจะเอา3อันนี้มาเจอกันนะ
ได้เลยค่ะ
ไอติมไข่แข็งโบราณ
ใช่ครับ
ทำไมต้องโบราณ
ก็โบราณไว้ก่อนพี่อร่อยแน่นอน
เป็นร้านลูกชิ้นหมูคริสติน่าเคยมากินแล้วก็ร้องว่า อ๋อ
ใหม่เวจจี้เบอร์รี่ไฟเบอร์จากผักและผลไม้ 34 ชนิด ดื่มง่าย อร่อยด้วย
เอาละครับตอนนี้หอยโหยหิวมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกบางพลูนะฮะวันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวกันฮะมาดู นี่ฮะผมจะมากินร้านนี้ฮะกอกิจเจริญอลูมิเนียมเส้นเพราะมันเป็นเส้น ไม่เกี่ยวสิเราจะมากินร้านนี้ฮะเป็นร้านลูกชิ้นหมูคริสติน่าเคยมากินแล้วก็ร้องว่า อ๋อ ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็คือเขาคือลูกชิ้นหมูนาย ลูกชิ้นหมูน้ำใสนะฮะพอตอนเย็นๆเนี่ยเริ่มเปิดประมาณบ่าย 3:30 นเดี๋ยวจะมีการต่อคิวกันเขาอร่อยยังไงไปหอยโหยหิวต้องลอง มันอร่อยตรงไหนเห็นคนมายืนต่อคิวขนาดนี้
ครับ
มันอร่อยลูกชิ้นเราเป็นยังไงถึงได้มีคนติดใจ
ต้องลอง ลูกชิ้นเราเกรดเอ ทำจากหมูล้วนๆไม่มีส่วนผสมที่
ลูกชิ้นหมูทำเอง
ทำเองครับ
ก็คือหมูล้วนๆหมูชั้นดีเกรด
หมูล้วนๆครับ ครับ
A ลูกชิ้นเกรด
ครับ
A แล้วน้ำซุปล่ะ
น้ำซุปก็มันก็ใช้หัวเชื้อจาก น้ำทำลูกชิ้นเนี่ย
อ๋อน้ำทำลูกชิ้นก็เอามาทำเป็นน้ำ
ครับ ใช่
ผมขอสั่งกับเฮียเลยเฮียอานะฮะเส้นเล็ก
ครับ ครับ
น้ำ จัดมาให้ผมสักหนึ่งชาม
ครับ
แล้วก็เอาลูกชิ้นเปล่าๆลวกใส่น้ำมาให้ด้วย
ได้ครับ
ได้นะจ๊ะลูกชิ้นปิ้งก็อร่อย
ลูกชิ้นปิ้งสุดยอด
ไปชิมตรงนั้นเลยเหรอได้เอาปิ้งเลยปิ้งเลยลุงอาจะปิ้งให้ผมกินเองเลยเหรอได้ไหมล่ะ เอามา ปิ้งตรงนี้เลย เฮ้ย เวลากัดอ่ะมันเด้งมันเหนียวมันกรุบอ่ะมันเขาเรียกมันไม่เหนียวมันกรุบ ไม้เท่าไหร่อ่ะครับเฮียอ่ะ
12 บาท
ไม้ละ12 บาท ซื้อไปปิ้งเองได้ไหม
มีครับ
ซื้อไปปิ้งเองได้ไหม
มีเป็นกิโลเป็นครึ่งโลเงี้ย มีขายครับ
มีขายนะมีแบบขายแบบเอาไปปิ้งเองก็ได้ แต่ต้องบอกนะอะไรที่เด็ดอีกอย่างไหมน้ำจิ้มโคตรดีเลย เฮ้ย เอ็นธรรมดามันจะแข็งๆนะมันจะกินแล้วมันอันนี้นิ่มแบบมันออกไม่แข็งมันจะดูนุ่มๆแต่มันจะเหนียวสู้ฟัน มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้นหมูในอ๋อ เราชิมน้ำซุปของเขาก่อนดีกว่า แบบไม่ปรุง โอ้โห ใครชอบแบบ รสดั้งเดิมไม่ต้องปรุง หวานเจี๊ยบ นอกจากเป็นลูกชิ้นแล้วก็ยังมีหมูด้วย แต่ผมกินแล้วผมต้องปรุงชอบกินรสแซ่บ นะครับพริกน้ำตาลแล้วก็ต้องน้ำส้มฮะ
ไม่ใช่น้ำส้มนั้น
ไม่ใช่น้ำส้มนี้ หมูดีเป็นหมูหมักผมชอบปรุงก็แล้วแต่ชอบแต่ วัตถุดิบดีแล้วลูกชิ้นหมูดี ไอสิ่งที่เสน่ห์มันอีกอย่างหนึ่งคือไอเนี้ยผัก อันเนี้ย โอ้โห บางทีคนละ feel นะกินอันนี้ไปด้วยนะกินก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหม แล้วก็มีลูกชิ้นนี้ด้วย โอ้ดี อร่อย น้อง ขออนุญาตถามรองเท้าซื้อที่ไหนอะเนี่ย
อ๋อโคซี่ค่ะ
ขอที่เหรอไม่จะถามว่าร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดบ่าย 3ค่ะ ปิด4 ทุ่ม
เปิดทุกวันไหม
ขายทุกวันยกเว้นวันพุธค่ะ
พิกัดบอกชื่อพิกัดร้านหน่อยว่าถ้าจะมากินมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงสี่แยกบางพลูค่ะ ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าแยกบางพลู
ขอบคุณมากนะจ๊ะ อร่อยครับ อร่อยมาก ใครชอบลูกชิ้นหมูน้ำใสมาได้เลยลูกชิ้นหมูใน ไปกันต่อ หลังจากลูกชิ้นหมูในอาที่อยู่ตรงโน้นนะฮะมาที่ตลาดโชคพิชัยเดินมาอีกนิดเดียว1 นาทีถ้าเดินได้ก็ได้แต่ผมว่าขับรถมาดีกว่านะฮะมาที่ตลาดโชคพิชัยนะฮะเราจะเจอไอติมไข่แข็งจ้า ไป ไอติมไข่แข็งโบราณ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมต้องโบราณ
ก็โบราณไว้ก่อนพี่อร่อยแน่นอน
<laughs> ถ้าสมมุติโบราณต้องอร่อย
ใช่
อ๋อเลยต้องเป็นแบบกาแฟโบราณ
พอลูกค้าเห็นว่าโบราณเข้าก่อนแล้ว
เข้าก่อน
ใช่
นะวันนี้เราจะกินไข่แข็งโบราณแหละแล้วมันมีไส้มีอะไร
ครับเดี๋ยวพี่ดูหน้านี้เลยนะ
ยังไงบ้างอะ นี่มันมีอะไรบ้างโอ้โหนี่ดูดินี่ดูดิ
อันนี้จะเป็นที่จะฟรีท็อปปิ้ง
โอ้โห มันเยอะมากเลยนะเนี่ยมันเยอะมากนะฮะแล้วที่คนชอบกิน
ส่วนมากจะเป็นอันนี้ครับพี่เพราะว่ามันแถมท็อปปิ้ง40 บาทแล้วลูกค้ามาลองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไข่ไอติมไข่แข็ง40 บาทแถมอะไรบ้าง
ใช่ครับ ฟรีเครื่องสองอย่างคือเลือกได้ตามนี้เลยครับ
เอาใส่มาที่คุณที่ว่ามันเจ๋งอ่ะของคุณนะไอติมตาหวาน
ใช่ครับ
หวานจริงๆด้วยนะฮะอันนี้คือ
อันนี้ไข่แดงสองฟองเลย
เหรอ
ใช่ครับไข่ดิบเลยนะ
ผมอยากลองจัง ผม
ได้ครับ
อยากกินอันเนี้ย
เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน
นะจดไว้นะเฮ้ยบางทีมันมีทุเรียนด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่มีทุเรียนด้วยครับเป็นหมอนทองซันเดย์คือมันก็ตามหน้าแหละพี่แต่ผมเอามาฟิตไว้ให้มันขายได้ตลอดปี
ตามหน้าป่ะ นี่มีป่ะ
มีฮะ
เอา
เอานะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเอาตามนั้น3 อย่างถูกไหม
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะจัดมาครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปรอนะ
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปเสิร์ฟให้ครับ
ได้ครับ มาแล้วนะฮะน่ากินจริงๆนะเริ่มจากอันนี้ไข่แข็งที่มี เรียกได้ว่าเป็นทับทิมกับลูกตาลที่เสียตังค์ที่เขาบอกนะฮะ <laughs> เราขอไอติมของเขาก่อนที่เป็นไอติมไข่แข็ง ไอติมไข่แข็งเขา อร่อยเลย มีลูกตาลไป อันนี้เขาเอามาให้คือเขาบอกว่าต้องสั่งเขาไม่ยอมเจ้าของร้านไม่ยอมไอ้นี่คือบัวลอยลาวาไข่แข็ง ดีงาม เฮ้ย ตัวไอติมเขาดีมากแล้วก็ตัวท็อปปิ้งเขาเด็ดมาก ต่อไป เจาะไข่แดงอุ้ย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  เจาะไข่แดง ตาหวาน มันอร่อยอ่ะมันแปลกๆแต่ว่ามันเข้านะมันเข้าไม่ใช่แบบแตกต่างเลยอ่ะ ไม่มีคาวเลยอ่ะ กลิ่นก็ไม่มี มาแล้ว อันนี้คือเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยสามารถขายได้ทั้งปีนะมาเมื่อไหร่ก็กินได้โอ้ยมีเนื้อทุเรียนด้วยมีไอติมด้วยอ่ะ ทุเรียนดีเฮ้ยอร่อยอร่อยเก่งเก่ง ยอด สุดท้าย อันนี้ครับ signature ของเขาบัวลอย ลาวาไข่แข็งถ้าไม่กินเขาจะไม่ให้ออกจากร้านไปดูจากตัวแล้วก็กินซะหน่อย <laughs> บัวลอยนี่เขาทำเองนะฮะ แล้วก็นี่แน่แตะลาวาซะหน่อย บัวลอยเขาเด็ดว่ะหนึบหนึบ เจ้าของนี่มันไม่ยอมแพ้จริงเนี่ย มา มันเสิร์ฟมาเรื่อยๆอ่ะอยากให้กินเลยเสิร์ฟมาเรื่อยๆอ่ะคนนี้เราถึงเย็น เครื่องน่าจะเด็ดเครื่องน่าจะเยอะ โหมาที่นี่ถ้าเป็นของหวานนะผมว่าเหมาะสำหรับแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย น้ำลำไยของเขากำลังดีไม่หวานมากอร่อย ไป อร่อยมาก
ครับ
ร้านเปิดปิดกี่โมง
ครับช่วงนี้จะเปิดบ่าย 3พี่ถึง5 ทุ่มครับเฉพาะสาขานี้นะ
ครับ แล้ว
สาขาตรงชัยพฤกษ์อะครับโค้งสามวังอันนั้นจะเปิด11 โมงถึง4 ทุ่มครึ่งครับ
ครับอีกสาขาหนึ่ง
ใช่ครับ
มี2สาขา
ใช่ครับ
มีคนบอกว่า3สาขาแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับปิดไปแล้วครับสาขานั้นโควิดแดกเรียบร้อยแล้ว
เหลือ2ขอโทษเหลือ2สาขานะ
ใช่พี่
นี่ช่องทางการติดตามนี้ตามหน้านี้ได้
นี่เบอร์พี่สาวผมเลย
ครับแล้วก็มีแบบไลน์มงไลน์แมนได้หมด
มีไลน์แมน Shopee ได้หมดเลยครับ
ขอบคุณนะขอบคุณครับอร่อยมากครับ
ครับ ครับ
เป็นไร
เราคบกันมากี่ปีแล้ววะ
30
ขอเบอร์รี่หน่อย
นี่ คิดอะไรกับเฮ้ยมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะไอ้หอย
ขอเบอร์รี่หน่อย
อ๋อ เวจจี้เบอร์รี่
คิดอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยตายแล้ว
รับไปเลยครับผงผักเวจจี้เบอร์รี่นอกจากจะมีผงผัก30ชนิดแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีเบอร์รี่อีก4ชนิดผสมเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่บิลเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่
วัน ว้าว
นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายของคุณแล้วนะครับยังช่วยบำรุงสายตามีลูทีนและก็ซีแซนทีนนะครับผมช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบอกเลยว่าของดีแบบนี้มีโปรอย่างแน่นอนนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราเลยนะครับซื้อวินฟาร์มเวจจี้เบอร์รี่2กล่องแถมให้อีก2กล่องเลยในราคาเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ว้าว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 สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
บาทน้ำแข็ง15 บาทไข่เจียว70กุ้งหมูกรอบ70ทอดมัน120เป็ดรวม105กุ้ยช่ายต้มเยอะ7หมูนึ่ง100ยำกะเพรา130 บาท
เฮ้ผมดูคลิปนี้ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยเขาคิดเงินแบบสุดยอดมากๆแต่ผมว่าไม่ได้อยู่ที่คิดเงินหรอกเพราะว่านี่ คุณดูนี่ฮะ นี่ไม่ได้เป็นงานเปิดร้านใหม่หรือว่าจะมานั่งรอพระสวดหรืออะไรไม่ใช่นะนี่ถ้ามาช้าหรือว่าอยู่ในเวลาเนี่ยเขาจะนั่งกันตรงนี้นะฮะรอต้องมีบัตรคิวเลยแต่ตอนนี้เรามาเร็วนะฮะและอยากจะเจอพี่เขาว่าเขาคิดเร็วจริงหรือเปล่าแล้วอาหารอร่อยขนาดไหนไปสิจ๊ะ นายฮ้อปูดองเนี่ยนี่คือลูกสาวหรือ
แม่ของแฟนหนูอะค่ะ
อ๋อแม่แฟนเราคือลูกสะใภ้
ใช่ ค่ะใช่
มาบริหารอยู่แถวแถวนี้
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นข้างหน้าเนี่ยที่มันเรียงเป็นแถวแถวนั้นจะมีพระมาสวดหรืออะไรฮะหรือว่า
ลูกค้านั่งคอย
ลูกค้านั่งคอย
ใช่ก็
ตรงไหนพีคๆเวลาไหนจะพีค
6:30ทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ๆจะยาวเลยเปิดกี่โมง
หนูเปิด5 โมงเย็น
แล้วปิด
5 ทุ่มครึ่ง
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเปิดแป๊บเดียวเองนะไม่มีแบบเป็นข้าวต้มแบบ
เอา
ไปเรื่อยๆจนถึงตี 2ไม่ 5 ทุ่มครึ่งปิด
ช่วงเวลาคุณภาพ
คิดเงินเร็วแบบนี้มาตั้งแต่ต้น
ไม่ค่ะร้านหนูจริงๆอ่ะทำมา18
เลย
ปี แต่หนูว่าคิดตังเกี่ยวกับที่คิดตังไว้อะประมาณ6-7 ปีได้
เคยมีคิดผิดไหม
มีค่ะ
แล้วยังไงก็ต้องลูกค้าเป็นคน ท้วงหรือคุณท้วงเอง
หนูทัวเองเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าหนูกดผิดเอง เราก็จะไม่ให้ไปถึงลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็จะบอกพี่หนูขอกดใหม่ เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าหนูอยากจะกดตัวเนี้ยแต่หนูไปโดนอีกตัวนึงถ้าไม่บอกแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้ามานั่งเช็คเองแล้วมันไม่ตรงใช่ค่ะจะรู้สึกเหมือนโกงเขาอะไร
มันจะไม่รู้สึกไม่ดี ครับเคยมีใครมาลองดีไหม
เยอะค่ะ
ลองดีเยอะว่าเอ๊ะคิดเร็วจริงเปล่าวะผิดจริงเปล่าวะ
ได้
นะ
เยอะเยอะ
เดี๋ยวนี้อาจจะโดนลองนะ
ได้
อ่ะผมขอ5อย่างสำหรับร้านนี้
ห้าอย่างเองเหรอโหมันคิดเลขง่ายอ่ะ
5อย่างคิดง่ายใช่ไหม
เออมันต้อง
เอาอย่างนี้10เอา10อย่างที่ คุณคิดว่าแม่งอร่อยสุดละในร้าน10อย่างเฮ้ยเอาเมนูเก็บนะเดี๋ยวเผื่อเขาไปเอามานี่เอามานี่เดี๋ยวเผื่อเขาไปคิดเงินก่อน
ได้
ถ้าอย่างนั้น 10อย่าง
ได้ได้
สำหรับร้านนี้ มาเจอกันฮะ 10 อย่างที่เขาสั่งมาให้ผมกิน เอาล่ะ เมื่อกี้นะ มาแป๊บเดียวนะยังโล่งๆอยู่เลยดูดิคนเต็มแล้วตอนนี้คนเต็มหมดแล้วนะคนเยอะแยะจริงๆแสดงว่าอร่อยจริงผมไม่ต้องบอกหรอกว่าเอ๊ะอันนู้นอร่อยอร่อยทุกอย่างแน่ๆเริ่มจากปูผัดผงกะหรี่นะฮะเริ่มเลยแล้วกันไม่ต้องแก้มอะไรทั้งนั้น คม รสชาติคมเนื้อปูดีเนื้อปูแน่นอร่อย ต่อไป ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีมันเยอะเหลือเกิน ปูเต้าหู้ขาวดีกว่ากุ้ยช่ายขาวผัดเต้าหู้หมูสับ ข้าวต้มร้อน <laughs> อร่อยมากผัดไปแล้ว สลับมาที่ ผัดพริกดีกว่า รสชาติดีอร่อยอ่ะเปลี่ยนเป็นต้มบ้าง ต้มยำกุ้ง น้ำข้น ไม่ห่วงเครื่องเลย เป็นฝั่งๆไปเลยดีกว่า ต้มจืดแล้วไปต้มยำแล้วไส้ทอดที่เขาแนะนำ มาต้องสั่งอันนี้นะ ถ้าชอบไส้อร่อย ไม่มีกลิ่นเลยมันมีแต่ความกรอบ จริงๆมาคนเดียวสั่ง10 อย่างถือว่าผิดมากนะ มันเยอะแต่อยาก ให้ลองคิดเงินดูแล้วก็อยากรู้ว่าอร่อยจริงไหมเขาแนะนำ10ก็ต้องกิน10ไส้เป็ดไส้เป็ดน่ากิน อร่อยอ่ะ เนื้อเป็ดดีมาก นี่ราดน้ำปลาหน่อย นี่น้ำจิ้มเขา3 รส นี่เป็นกระพงทอดน้ำปลาแล้วก็มีน้ำจิ้ม3 รสด้วย อร่อย กระเพาะปลาผัดแห้ง ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งนั้น อร่อยทุกอย่างจริงฝีมือกุ๊กที่นี่เขามาตรฐานมาก อร่อยอร่อยทุกอย่างหอยนางรม กินตัวเดียวมันจะดูธรรมดาไปแต่ ใส่ทุกอย่างที่เขาให้มาเลยแล้วกัน ครบนะ สดมาก อร่อยเอาล่ะไฮไลท์ของเขาหอปูดองครับ ปูดองชิ้นใหญ่มาเป็นตัว หวานมากขออีกชิ้นขออีกชิ้น อร่อยจริง อร่อยทุกอย่างผมบอกเลยว่าหอปูดองเนี่ยเมนูกว่าน่าจะเป็นร้อยอ่ะน่าจะเป็นร้อยชนิดเลยนะฮะและวันนี้ก็ประทับใจมากเพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายที่เป็นเสน่ห์ของร้านนี้ก็คือการคิดเงินนะเดี๋ยวเรียกพี่เขามาคิดเงิน10 อย่างไปไอ้น้องไปตามพี่เขามาดิ พี่จ๋า อร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่าง
จริง
จริงจริงๆแล้วเมนูที่นี่มีกี่เมนู
ก็ขึ้นหลักร้อย
ขึ้นหลักร้อยเมนูแล้วผมกินมานี้ผมบอกแล้วว่าอร่อยทุกเมนูเลยขอบคุณมากปุ๊กเก่งมากเลยนะครับนะฮะ มาถึงไฮไลท์แล้ว
step แรก
ครับ
เราจะทวนกับข้าวลูกค้าฟังก่อนว่าลูกค้าได้อะไรไปบ้าง
ครับ
เริ่มจากมีปูดองนะคะกระเพาะปลาผัดแห้งหอยนางรมทรงเครื่องเป็ดพะโล้รวมกระพงทอดราดน้ำปลาต้มยำกุ้งน้ำข้นกุ้ยช่ายเต้าหู้หมูสับเนื้อปูผัดผงกะหรี่ไส้ตันทอดกระเทียมแล้วก็ปลากระพงผัดพริกแกงได้ครบโอเค
ครบฮะ
เริ่มจากข้าวนะคะข้าวมา1ถ้วยนะคะ10 บาทแล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะ1ขวด15 บาทปูดอง170 บาทกระเพาะปลาผัดแห้ง170 บาทหอยนางรม150เป็ดรวม150ต้มยำกุ้งเป็นชาม120ปลากระพง330 บาทเนื้อปูผัดผงกะหรี่300 บาทไส้ตันกระเทียม100กุ้ยช่ายลูกหมูสับ80แล้วก็ปลากระพงผัดพริกแกง130 บาทจ้ะ เดี๋ยวหนูจะทวนอีกรอบเพื่อความชัวร์โอเค
พี่ไม่ดูเลยอ่ะพี่ไม่ดูปุ่มเลยอ่ะ
ให้พี่หอยถือไว้ก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวนะ 1,720 บาท
โอเค เริ่มจากข้าวนะคะดูตามได้ข้าวถ้วยเดียว5 บาทแล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะ15ปูดอง170กระเพาะปลา170หอยนางรม150เป็ดรวม105ปลากระพง330ต้มยำ120เนื้อปู300 บาทไส้ดังกระเทียม100กุ้ยช่าย8แล้วก็ปลากระพง130 บาทจ้า
ครับ ขออีกที
ได้เลยค่ะรวมกันเลยนะคะ5 บาทแล้วก็มีน้ำอัดลม15ปูดอง107กระเพาะปลา107หอยนางรม105เป็ดรวม150ปลากระพง330 บาทต้มยำ120เนื้อปู300 บาทไส้ตั้งกระเทียมนะคะ100แล้วก็กุยช่ายเต้าหมูสับ80ปลากระพง130 บาทจ้า
ผมจะเอา3อันนี้มา เจอกันนะ
ได้เลยค่ะ
3บิน เป๊ะ 1,720 บาทงวดนี้ออกแน่นอนครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมาก
สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณ
ขอ location อีกทีที่นี่มายังไง
ถ้าเขาเรียกกันว่าที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าบางบัวทอง
ครับกด Google GPS ได้มาได้เลยเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอีกครั้งครับ
GPS ได้เลยค่ะได้เลยเหมือนกันค่ะ หนูเปิด 5 โมงเย็นปิด 5 ทุ่มครึ่งค่ะ
แป๊บเดียวเท่านั้นเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการคิดเนี่ยเร็วมากเพราะว่าเขาเปิดแป๊บเดียว
ไม่หรอกค่ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุด
หยุด4 วันต่อ1
ปั๊บ
เดือน สัปดาห์ที่3จันทร์ถึงพฤหัสนอกนั้นเปิดยาวตลอดเลย
ครับผมถ้าใครอยากกินอาหารที่แบบหลากหลายปูดองอร่อยมากๆนะฮะมาที่นี่ได้เลยฮ้อปูดองครับขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะ วันนี้ถ่ายหอยโหยหิวนะฮะบอกได้เลยว่าเดินมาไกลแล้วก็เจอแสงแดดเยอะด้วยนะฮะทำให้เชื่อว่าระบบสายตาของเราเนี่ยต้องอ่อนล้าแน่ๆเลยนะครับเจอแสงแดดแบบนี้แรงด้วยนะฮะวันนี้ฟ้าเปิดจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมมีตัวช่วยนะครับนี่ฮะเวจจี้เบอร์รี่นะครับผงผัก30ชนิดนะครับแล้วก็มีเบอร์รี่ผสมอีก4ชนิดบำรุงสายตาไม่ว่าจากโดนแสงแดดหรือว่าดูทีวีดูโทรศัพท์อะไรนานๆอะไรแบบนี้นะฮะรับประทานง่ายครับรสชาติหวานอมเปรี้ยวมีรสชาติเบอร์รี่ด้วยนะจ๊ะนี่ เอาล่ะนี่ซองเดียวอยู่ กินง่ายนี่ฉีกเข้าไปอย่างนี้เรามีขวดหรือเป็นขวดน้ำอะไรก็ได้นะฮะ นี่ ใส่เข้าไป ง่ายมากซองเดียวอยู่ครับ วันละซองพออยู่ ถ้าใครอยากจะซื้อนะฮะติดตามรายละเอียดได้ตรงนี้เลยครับ นี่นะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะติดตามกันได้ใหม่นะฮะกับหอยโหยหิวนะครับว่าจะไปร้านไหนใครอยากให้เราไปนักแสดงคนไหนหรือว่าอะไรอยากจะบอกว่า ได้รับการติดต่อมาจากคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์แล้วผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปร้านแกสักนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้ชอบกด subscribe และ notification ด้วยนะครับปิ๊งปังปิ๊งคุณจะไม่พลาดคลิปมันๆดีๆจากพวกเรา WHN Channel ครับไปละจ้ะ